โบ โบ ส่งประแจให้ฉันหน่อยดิ เร็วเบอร์14อะเร็วเข้า บู โห บอกให้ส่งให้ดูดิทำจนเสร็จแล้วยังไม่ได้เลย เอ๊ะ เดี๋ยวลองดูก่อนดิว่ารถฉันสตาร์ทติดแล้วหรือยังว้า อุตส่าห์ทำต้องนาน นี่มากับฉันด้วยเร็วปล่อยไว้ไม่ได้เจ้านี่ พร้อมยังโบ โอ้ ใช้ได้แล้วแฮะ เฮ้ย แหม ฉันนี่อัจฉริยะจริงๆเลยนะโบนะ บู เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงพี่ฝนบ่นอะไรกับปุ๊กปิ๊กอีกแล้วเนี่ย มีอะไรกันได้ทุกวันเลยนะสองคนนี้ บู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  นายเองก็เข้าใจเหมือนกันใช่ไหมล่ะ งั้น เดี๋ยวเราไปดูพี่ฝนกันดีกว่า ตามฉันมาเร็ว
จะทำยังไงดีเนี่ย
บู
ปุ๊กปิ๊กฉันจะทำยังไงดีอะ
ก็ทำไม่ได้แล้วทำทำไมตั้งแต่แรกเนี่ย
ทำยังไงอะฉันยิ่งรีบๆอยู่อะ
อะไรของเขากันนะ
ทำยังไงดีเนี่ยปุ๊กปิ๊ก
เฮ้ยเอาไปซ่อมที่ร้านเถอะไป
ซ่อมอะไรกันแล้วฉันมีตังค์ที่ไหนกันแล้ว
พี่ฝนเป็นไรอ่ะ
เนี่ยดูสิเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
เป็นอะไรอ่ะ
อ้าวมาตอนไหนเนี่ยพี่เอก
เดินมาเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยรถพี่ฝนน่ะอยู่ดีๆก็สตาร์ทไม่ติดเฉยเลยอะ
อ้าว เป็นอะไรอ่ะพังเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มีน้ำอะไรไหลออกมาก็ไม่รู้อะสีดำๆอะ
เหรอเดี๋ยวก่อนนะมีน้ำอะไรไหลออกมาด้วยเหรอ
ใช่แล้วเป็นน้ำอะไรไม่รู้สีดำๆแล้วก็เหนียวๆใช่ไหมเลยอะ
พี่เอกดูให้ทีดิฉันบอกให้เอาไปร้านซ่อมรถก็ไม่เอาไปอ่ะงกจำมัดเลย
แล้วฉันมีตังค์ที่ไหนล่ะปุ๊กปิ๊ก
งั้นเดี๋ยวพี่เอกดูให้ก็ได้พี่ฝน
ไม่เอาหรอกไม่อยากรบกวนพี่เอกหลายครั้งแล้วอ่ะ
อ้าวแล้วจะทำยังไงอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
เอาอย่างนี้ได้ไหมอ่ะพี่ฝนอยากซ่อมรถเองเป็นมั่งอ่ะ
ฮะ <laughs> เอางั้นก็แล้วแต่เลยเดี๋ยวพี่เอกคอยบอกให้ก็ได้
จริงเหรอ
อ่าฮะ
สรุปว่ารถพี่ฝนพังใช่ไหมอ่ะ
ยังไม่รู้ต้องดูก่อนไงยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ
พี่เอกช่วยพี่ฝนซ่อมจริงนะ
เดี๋ยวนั่งบอกอยู่ตรงเนี้ย
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งก่อนก็แล้วกัน มาแล้วชุดสำหรับซ่อมรถ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นไงบ้างอ่ะ
นี่ไงเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเรียบร้อยแล้วเหมาะกับการซ่อมรถหรือเปล่าอ่ะ
ก็ที่มันชุดสำหรับซ่อมรถไม่ใช่เหรอ
ก็ดีเหมือนกันงั้นเอาเป็นว่าพี่เอกบอกพี่ฝนนะเดี๋ยวพี่ฝนซ่อมเอง
เจอตรงที่น้ำมันหยดยังไง
ฮะ
ที่น้ำมันหยดนะเห็นเปล่า
น้ำมันเหรอ
ใช่
อ๋อไอ้สีดำๆเหนียวๆนี่น้ำมันเหรอ
ใช่แล้วน่าจะเป็นน้ำมันเครื่องแล้วก็เอานี่ประแจเบอร์14เข้าไปหมุนซะ
หมุนอะไรอ่ะ
หมุนมันจะมีน็อตอยู่ตรงนั้นน่ะเราก็หมุนเข้าไปให้มันแน่นๆนะ
จริงเหรอ
อ่ะ
เนี่ยเหรอ
โอเคยัง
อันนี้ใช่เปล่าอ่ะ
น่าจะเรียบร้อยแล้วนะลองสตาร์ทรถดูดีไหม
ก็ลองดูก็ดีเหมือนกันนะแน่ใจเหรอว่าพี่ฝน ขี่ได้แล้วอ่ะ
ก็คงจะได้แหละ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้จริงๆด้วยอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปเติมน้ำมันเครื่องให้มันเต็มขึ้นมาให้ถึงขีดก่อนนะ
โอ้โหปุ๊กปิ๊กดูฉันสิฉันสามารถซ่อมรถเองได้แล้วอ่ะ
ก็ดีแล้วนี่นะ
เฮ้ยนี่ฉันเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
พี่เอกปุ๊กปิ๊กว่าแย่แล้วแหละ
<laughs> โอ้โหฉันไม่อยากรู้มาก่อนว่าฉันสามารถซ่อมรถได้ด้วยอ่ะ
แล้วพี่ฝนจะเอาไปที่ร้านเลยไม่ไปเติมน้ำมันเครื่องอ่ะ
เติมทำไมอ่ะ
เอาเดี๋ยวมันไม่ถึงเกณฑ์เดี๋ยวจะมีปัญหากับเครื่องทีหลังเอานะ
เติมน้ำมันเครื่องงั้นเหรอจะว่าไป ตอนนี้พี่ฝนไม่ค่อยมีตังค์อ่ะไปสมัครงานร้านซ่อมรถได้หรือเปล่าอ่ะ
ต้องลองไปถามเขาดูแล้วว่าเขารับหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ว่าพี่ฝนซ่อมเป็นแล้วอ่ะเขาน่าจะรับนะ
เดี๋ยวนี่มันอาการเดียวเองไขน็อตเนี่ย
<laughs> ได้แล้วอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าปุ๊กปิ๊กเดี๋ยววันนี้ฉันจะทำงานพิเศษเป็นนักซ่อมรถอ่ะ
เอาแล้วไงพี่เอกแววมาแล้ว
แววเรื่องอะไรอีกอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวถอยรถให้ดูเป็นมืออาชีพหน่อยเดี๋ยวเขาจะว่าเราเอานะนี่ไง ฉันถอยรถตรงแล้ว
ตรงไหนเนี่ยทับเส้นเต็ม
<laughs> นี่ไงเรามาถึงร้านซ่อมรถแล้วล่ะเราไปสมัครงานกับพี่คนนั้นเขาดีกว่านะ
ฮะพี่เอกด้วยเหรอ
พี่ฝนคนเดียวก็พอแต่ว่าพี่เอกรู้จักเขาไม่ใช่หรอ
ก็นิดหน่อยอะนะ
ขอโทษนะคะ
อะไรครับ
คือว่าพวกเราจะมาสมัครงานนะคะ
ฮะสมัครงานเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะฉันซ่อมรถเป็นทุกอย่างเลยนะคะ
ฮะซ่อมไหวเหรอ
ไหวแน่นอนค่ะเมื่อกี้ยังซ่อมได้เลยซ่อมจนรถขับได้เลยนะ
เอางั้นก็ดีเหมือนกันนะเอาลองดูแล้วกัน
โอ้โห รับหนูจริงๆเหรอ
ว่าแต่ว่าทำอะไรได้มั่งเนี่ย
ไว้ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะแม้กระทั่งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานรถอะไรได้หมดเลยค่ะ
เอาลองดู
เฮ้ยพี่เอก สุดยอดไปเลยพี่เขาให้พี่ฝนเฝ้าร้านน่ะ
พี่ฝนแล้วไปบอกอย่างนั้นมันจะดีเหรอ
<laughs> ทำไมอ่ะก็พี่ฝนซ่อมได้จริงๆนี่นา
นั่นมันแค่อาการง่ายๆเบื้องต้นเองอะ
ซ่อมได้หมดทุกอย่างแหละเอาอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้พี่เขาฝากมาบอกว่ามีรถที่พังอยู่แถวแถวร้านสะดวกซื้อ
งั้นก็ขับไปดูกันดีกว่า
มาเร็วเข้า โอ้โห ฉันว่าแล้วไงว่าตรงนี้จะต้องมีรถที่พังอยู่เป็นรถของลุงไม่รู้แน่นอนเลยอ่ะ
มันไม่ใช่รถพังแต่เป็นรถชน
อ้าวเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วเขาไปชนกันอีท่าไหนล่ะเนี่ย
ฉันจะไปรู้ได้ไงอะนั่งอยู่แต่ในรถเนี่ย
เดี๋ยวมาดูทางนี้เร็วเข้า
โอ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
นี่เธอทำไมขับรถมาชนฉันแบบนี้ตลอดเวลาเลยฉันไม่เข้าใจเลยนะเนี่ย
ก็ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าอย่าทำอะไรผมเลย
ไม่รู้ได้ยังไงขับรถมายังไงเนี่ยคนข้ามถนนเดินทางข้ามม้าลายเนี่ยอยู่ดีๆมาชนเฉยเลยฉันไม่ยอมจริงนะ
เอ้ยผมก็ไม่ยอมหรอกผมไม่รู้ผมจะรีบไปหลบไปดิ
จะรีบไปไหนล่ะ
ผมก็จะรีบไปทำงานนะดิหลบดี
เอาไงดีอ่ะพี่เอก
เออ <laughs> เอารถไปย้ายที่อื่นก่อนดีกว่าไหมครับเอาไปซ่อมก่อนไหม
คือว่าพวกพี่ๆคะเดี๋ยวพวกเราจะย้ายรถไปซ่อมให้คือว่ามาทะเลาะกันฝั่งนี้ดีกว่านะคะ
เออฝากด้วยแล้วกัน
ทะเลาะกันฝั่งไหนละเธอฉันอยากจะทะเลาะตรงนี้ไม่ได้หรือยังไงนะฮะ
เออมันกีดขวางทางจราจรครับ
กีดขวางการจราจรงั้นเหรอแล้วใครจะมาจับฉันล่ะไม่มีใครมาจับฉันหรอกฮะ
โหแม่นี้นี่แปลกคนชะมัดเลย
เดี๋ยวก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเจ๊คนสวยมายืนทะเลาะกันตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรื่องรถอ่ะเดี๋ยวหนูซ่อมให้ค่ะ
ฮะนี่เธอจะซ่อมรถให้ฉันเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะแต่แบบว่าต้องจ่ายตังค์ด้วยนะลุงไม่รู้เชิญทางนี้ค่ะ
เออครับครับครับอะไรกันเนี่ย
มาทางนี้นะคะมาถูกว่าทางนี้ดีกว่าค่ะ
เออแต่ฉันไม่ได้เป็นคนชนฉันถูกชนน่ะ
ไม่เป็นคนชนได้ยังไงเธอนั่นแหละขับมาชนฉันเต็มๆเลย ฉันไม่ยอมยังไงฉันก็ไม่ยอมอ่ะ
อ้าวแล้วคุณมาทำอย่างนี้ได้ไง
ก็คุณน่ะหยุดรถทำไมอ่ะฉันเลยชนท้ายเห็นหรือเปล่า
ก็มันไฟแดงอะผมก็ต้องหยุดรถดิ
โอ้สงสัยจะทะเลาะกันอีกนานอ่ะมาทางนี้ดีกว่านะคะทะเลาะกันตรง ข้างทางม้าลายฝั่งนู้นดีกว่าค่ะเดี๋ยวรถจะชนเอา
เดี๋ยวพี่ฝนอันนี้จะกลายเป็นทะเลาะกันสองคู่เลยนะเนี่ย
<laughs> ฉันไม่ยอมนะยังไงฉันก็ไม่ยอมเด็ดขาดไม่ยอมไม่ยอม
เออผมก็ไม่ยอมหรอกครับทำอย่างนี้ได้ยังไง
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกเราไปขับรถไปซ่อมกันดีกว่านะปล่อยให้เขาทะเลาะกันตรงนี้เถอะ
นะ นี่ตัดกันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
ทะเลาะกันตรงนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรื่องรถซ่อมให้ก็แล้วกันอย่าลืมไปจ่ายตังค์ให้ด้วยนะ
เอาอะไรกันเนี่ย
มาเร็วพี่เอกซ่อมรถกันดีกว่า
เดี๋ยวพี่ฝน
ฮะ
เอารถเขาไปซ่อมเลยเหรอ
เอาไปซ่อมเลยก็เขาบอกว่าให้รอไปซ่อมนี่นา
อ่าแล้วพี่ฝนจะซ่อมเป็นเหรอ
ซ่อมเป็นสิแป๊บเดียวซ่อมได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเรื่องอะไรอ่ะ
โอ้ย
อะไรอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ฉันว่าเดี๋ยวได้เสียตังค์เพิ่มแน่เลยอะพี่เอก
เสียตังค์เพิ่มอะไรก็เขาบอกให้ฉันเอาไปซ่อมเนี่ยเดี๋ยวฉันซ่อมให้ดูก็แล้วกันนี่เลยนี่อันนี้ อะเดี๋ยว อันนี้มันเปลี่ยนสีไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วอันนี้มันเปลี่ยนสีพี่ฝน
เปลี่ยนสีงั้นก็เปลี่ยนไปเลยก็แล้วกันเอาสีนี้ดีกว่า
อ้าวแล้วไปเปลี่ยนของเขาทำไมเขาไม่ได้ให้เปลี่ยนสี
นี่ สีแดงสีแดงชอบชอบ
แต่พี่ฝนชอบแต่มันรถเขาไม่ใช่เหรอ
<laughs> นี่เดี๋ยวซ่อมตรงนี้ซ่อมตรงนี้นี่ปื๊ดกลับคืนสู่สภาพเดิม
อ๋อ เข้าที่ซ่อมอัตโนมัตินี่เอง
เห็นไหมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเอาคันต่อไปกันดีกว่า
งั้นเราไปเอาคันต่อไปมาเพิ่มแล้วกันนะ
มาแล้วมาแล้วคันต่อไป
ถอยดีๆพี่ฝนระวังระวัง
รับรองคันนี้กลับมาสดใส
นั่นไง
เหมือนเดิมแน่นอน
โอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวเอารถมาซ่อมแล้วก็เอาไปเปลี่ยนให้เลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้จะต้องซ่อมอะไรมั่งเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูท่าทางคันนี้
เฮ้ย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 โอ้โห
โอ้โห
พี่เอกว่าเปลี่ยนจากซ่อมเป็นซื้อใหม่ดีกว่า
ซื้อใหม่ไม่ได้ไม่มีตังค์อ้าวแย่แล้วพี่เอก
ฮะ
ทำไงดี
ทำอะไรอ่ะ
ตังค์หมด
ตังค์หมดเอ้า
<laughs> ตังค์หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสีได้อย่างเดียวอ่ะ
โถ่เอ้ย
นี่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก็แล้วกันตังค์ในการซ่อมหมดแล้วอ่ะสงสัยเราจะต้องลงไปซ่อมกันเองอ่ะ
ก็ต้องไปซ่อมเองอยู่แล้วนี่นะ
แต่ก่อนซ่อมเองนี่เดี๋ยวเราไปเอาคันต่อไปกันดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะ
เฮ้ยคันนี้ไฟไหม้นั่งได้เหรอ
นั่งได้นั่งได้คันนี้นั่งได้แน่นอนเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหคันนี้ขับลำบากใช่ไหมเลยอ่ะโบ
ล้อมันดุ้งไงพี่ฝน
ล้อมันดุ้งเหรอ
นี่ไงล้อมันดุ้งข้างนึงเนี่ยนะ
ใช่งั้นเราจะต้องเอาไปซ่อมแล้วล่ะ
รอด้วย
มาเร็วพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนจะต้องซ่อมอีกหลายคัน
โอ้โหเรามาไม่รอกันบ้างเลย
เฮ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะเริ่มไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วอ่ะ
งั้นเราแวะกินข้าวกันก่อนไหมเฮ้ย
โอ้โห โอ้ โอ้โหโอ้โหคันนี้ปัดจะมาเลยปัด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 เลยโอ้โห
ก็บอกว่าล้อมันดุ้งขับดีๆล้อดุ้งเนี่ยล้อดุ้ง
ล้อดุ้งเหรอ ล้อดุ้งคืออะไรอ่ะ
ล้อดุ้งพี่เอกอธิบายดิ ฮะ
เดี๋ยวคันนี้ขอเปลี่ยนเป็นสีส้มก็แล้วกัน
ล้อดุ้งคือล้อมันเบี้ยวข้างนึงหรือสองข้างอ่ะปุ๊กปิ๊กก็เลยหมุนไม่ไป
อ๋อ ล้อมันเบี้ยวเหรอ
ก็เลยหมุนแล้วมันแปลกๆนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแย่แล้ว
อะไรอ่ะพี่ฝน
เฮ้ยดูท่าทางพี่เขาบอกว่าให้เอารถไปซ่อมเร็วๆเร็วกว่านี้อ่ะ
ฮะ
เพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าเยอะมากเลยอ่ะให้เรารีบเอาไปซ่อมเร็วๆอ่ะ
แล้วเขาไปไหนเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไปต่างเมืองเดี๋ยวกลับมาเอ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยพี่ฝนรู้วิธีการแล้ววิธีการที่จะทำให้รถของเราอ่ะนะไปที่ซ่อมรถเร็วๆอ่ะ
ทำไงอ่ะ
วับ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 ไปเลย
วาร์ปได้ที่ไหนแล้วรถอ่ะ
วับได้ดิวับได้เดี๋ยวทำให้ดู
เอาไปวาร์ปรถก็วาร์ปรถโอ้โห
เดี๋ยววับคันนี้ให้ดูเลยเดี๋ยวไปได้แน่นอนนะทุกคน
ไปไปก็ไป
มาเร็วเข้าทางนี้นะทางนี้ตามมานะตามมาวับไปแป๊บเดียวเมื่อกี้เปิดคู่มือแล้วไปได้เลยอ่ะ
อ้าวไม่ต้องขับเหรอ
ไม่ต้องขับเลยแป๊บเดียวไปเลยนี่ไงเปิบ
ฮะ เดี๋ยวไม่ต้องขับวาร์ปกันเฉยเลย
เฮ้ยมาจริงด้วยอ่ะเปิดคู่มือแป๊บเดียวมาถึงเลยอ่ะ
แบบนี้ก็ดีนะ
เฮ้ยดีจังเลยไม่ต้องเหนื่อยโหสุดยอดไปเลยพี่เอกพี่ฝนสามารถทำได้แล้วเดี๋ยวไปเอาคันต่อไปกันดีกว่า
ก็ดีก็ดีก็ดี
เดี๋ยวเหลือรถของเราอยู่ตรงไหนอ่ะนี่ไง มาเร็วๆมาเร็วๆเดี๋ยวพี่ฝนจะลองวับไปใหม่
วาร์ปนะวาร์ปวาร์ป
วับเข้าไปนั่งก่อนเดี๋ยวนั่งก่อนแป๊บหนึ่งนี่เดี๋ยววับไปเลยนะ ชืบนี่โอ้โหย
โอ้ย
เดี๋ยว มาถึงแล้วอ่ะ
เออมาเร็วดีแฮะพี่เอกยังวิ่งตามไม่ทันเลย
งั้นเดี๋ยวไปลองรถคันอื่นดูหน่อยดีกว่าแม่รถบนโชว์รูมดีกว่าปุ๊กปิ๊ก
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับรถบนโชว์รูม
เอ้าก็ฉันอยากจะลองดูนี่นะมาเร็วเข้าเดี๋ยวไปทางนี้รถคันใหม่ๆสวยๆแล้วก็เดี๋ยวเอารถบ้านพี่เอกก่อน
ฮะเอารถบ้านพี่เอกไปทำอะไรอ่ะ
นี่ไงว้าไปแล้ว1 2 3นี่ถึงแล้ว
เดี๋ยวพี่ฝน
ฮะ
มันมาเกยอยู่ข้างบนเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวเอาไปซ่อมทีเดียว
เฮ้ย
<laughs> ก็เขาบอกว่าให้เอารถไปซ่อมเยอะๆนี่นานี่เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ด้วย
ไปได้ด้วยเหรอ
ไปได้แน่นอน
เอาไปก็ไปโอ
ปึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหหน้าพุ่งออกมาเลย
เฮ้ยมาได้จริงๆอ่ะ
วาร์ปมาได้ดีมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปเอารถข้างบนรถคันใหม่ๆลองทดลองดูจิ
รถคันไหนอ่ะ
รถคันสวยๆข้างบนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาคันแพงๆเลยนะ
อันนั้นเขาเอาไว้ขายไหมเหรอ
คือขอยืมแป๊บนึงก่อนไง
หา
เนี่ยเขาให้ยืมเปล่าไม่รู้อ่ะ
หืม
มาเร็วๆเข้า
เร็วเข้าด้วยเหรอ
นี่ไงเดี๋ยวเอาคันนี้ไปก่อนเฮ้ย โอ้ยเริ่มเหนื่อยเริ่มไม่ไหวแล้ว
แต่มัน ไม่ได้เสียนะพี่ฝน
ขอยืมรถหน่อยนะคะ
ได้ครับ
เฮ้ยเขา <laughs> ให้เราเฉยเลยอ่ะ
นายนี่ก็ให้เขาไปได้ยังไงเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวว้าไปเลยนะ ปึ๊บนี่โอ้โห
โอ้โหรถติดบั๊ก
มาเร็วมาไวจริงด้วยอ่ะ
แล้วทำไมต้องมากองซ้อนกันอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยซ่อมทีเดียวทุกคนเดี๋ยวไปเอารถมาให้ได้เยอะๆก่อน
ฮะ โอ้โห เอา
มันมีตรงไหนอีกอ่ะ
มีตรงไหนอีกเหรอ
เดี๋ยวบ้านนี้ดีกว่าบ้านไมกี้
ไมกี้ทำอะไรอยู่อะ
ไมกี้ทำอะไรอยู่ไม่รู้เดี๋ยวยืมรถก่อน
ไมกี้ยืมรถหน่อยนะ
ไปแล้วนะ 1 2ปึ๊บ
ฮะ ปึ๊บไหน
ปึ๊บนี่ไง
<laughs> เละเทะหมดแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้กองเงินเป็นภูเขาแล้วคราวนี้
เฮ้ยเยี่ยมเลยอ่ะพี่เอกพี่ฝนสามารถวาร์ปรถมาได้แบบนี้สุดยอดมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเบรกเปิดประตูไม่ได้
โอ้โห กองกันมาเป็นภูเขาเลยอ่ะ
เดี๋ยวลูกพี่กลับมาจะโดนว่าไหมเนี่ย
ไม่โดนว่าหรอกนะก็เขาเป็นคนบอกเองนี่นะว่าให้เอารถมาซ่อมเยอะๆอ่ะ
เขาให้เอามาซ่อมไม่ได้เอามากองรวมกันไว้อย่างนี้สักหน่อย
นี่ไงเดี๋ยวมารวมๆกันแล้วก็เอามาซ่อมทีเดียวไงเห็นไหมวันนี้พวกเราประสบความสำเร็จได้ตังค์แน่นอน
ฉันบอกแล้วไม่ฟังฉันว่าจะเสียตังค์แทนซะมากกว่า
เสียตังค์เรื่องอะไรอ่ะปุ๊กปิ๊กไม่มีทางเพราะวันนี้ฉันทำงานประสบความสำเร็จสุดยอดไปเลยเนี่ยวาร์ปรถมาได้ด้วยนะ
เขาให้เอารถมาซ่อมไม่ได้เอารถมากองสักหน่อย
ซ่อมไงเดี๋ยวก็ซ่อมไงเดี๋ยวพี่เขามาเขาจะต้องภูมิใจในตัวฉันแน่นอน
เฮ้อฉันว่าไม่เหลือ
อะเดี๋ยวก่อนนะ หน้าตาของเขาคนนี้คุ้นๆชะมัดเลยอะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อน พวกเรามีคำอธิบายได้นะคะ
อธิบายอะไรนี่เอาอะไรมากองรวมกันเละเทะไปหมดเลยเนี่ยฮะ
เอาก็รถไงคะ
ฉันให้เอามาซ่อมไม่ได้ให้เอามากองอย่างนี้
เอาก็พี่บอกว่าให้เอามาเยอะๆไงอะ
เอามาจอดเรียงกันดีๆไม่ใช่กองเป็นภูเขาเหล่ากาขนาดนี้โอ้ยตายแล้ว
สรุปว่ายังไงกันคะเนี่ย
ฉันให้เอามาจอดรอซ่อมโอ้ยทำอะไรเนี่ยหัวจะปวด
<laughs> สรุปว่าพวกเราผิดไปแล้วค่ะ
เฮ้ยพี่ฝนนี่ไงโดนว่าจนได้